สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆไปชม ฟอ้กเทลอากาเว่ที่กำลังออกดอกสวยงามอลังการมากๆ ช่วงนี้จะ พบเห็นอยู่ทั่วไป ช่วงนี้ช่วงเดือน พฤษภามิถุนา ตอนที่ถ่ายทำเป็นช่วงเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2565 นะคะ ดอกฟอ้กเทลอากาเว่ หรืออากาเว่หางจิ้งจอก ดูดอกของเขานะคะ เพื่อนๆคะ สวยงามอลังการมากๆจริงๆค่ะ นี่ขนาดต้นเล็กนะคะ เป็นต้นเล็ก ดอกยังสวยงามได้ขนาดนี้ค่ะ ความยาวของดอกที่ โน้มลงมา ยาวประมาณ 3 เมตรนะคะ ดอกนี้ กว่าที่เขาสูงขึ้นไปกว่าจะโน้มลงมาก็ 2 เมตรกว่าเข้าไปแล้วค่ะ แล้วก็ ที่เห็นช่วงขาวๆก็คือดอก ที่เริ่มบานเขาจะมีก้านดอกที่เป็น ก้านที่เป็นท่อนะคะ แล้วก็จะมีดอก ย่อยเล็กๆ รอบก้านของเขาตั้งแต่โคนต้น จนมาถึงปลายดอก แล้วก็จะ ทยอยบานออกมาเรื่อยๆ นี่ขนาดต้นเล็กยังสวยงามแล้วก็อลังการได้ขนาดนี้ ถ้าต้นแม่เขาใหญ่ ดอกจะใหญ่แค่ไหน แล้วก็ต้นเล็กๆที่แตกออกมา จากต้นแม่ของเขานะคะ ก็ยังออกดอกออกมา แต่ก็ดอกไม่ใหญ่ ขนาดของดอกก็จะ เล็กใหญ่ตามขนาดของต้นเขา ดูแตกออกมาเป็น โอ้โห แน่นเลยนะคะ ต้นเล็กๆของเขา ต้นลูกของเขา นี่ค่ะ ซูมให้ดูใกล้ๆ พอเขาแตกดอกบานออกมา ก็พยายามหาข้อมูลอยู่นะคะว่า ดอกของเขาติดเมล็ดไหม เดี๋ยวถ้า ได้ข้อมูลแล้วก็จะมา เล่าให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งนะคะเพราะว่าถ้าขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดได้ก็โอ้โหเลยนะคะ เพราะว่าเยอะมากเนี่ยค่ะ ดอกย่อยของเขาจะออกมาเต็มรอบ นี่ค่ะรอบแท่งของเขาเลยเทาะ ก้านดอก ไม่รู้จะอธิบายยังไง แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะเพื่อนๆคะมีกลิ่นหอมอ่อนๆดูเขาย้อยลงมาแล้วก็แตก ช่อดอกก็ จะยาวออกไปเรื่อยๆดอกย่อยก็จะยาวตาม ก้านดอกเขาออกมา ตั้งแต่โคนดอกเลยค่ะ3 เมตรกว่าเลยนะคะเฉพาะช่อนี้นะคะ สวยงามอลังการจริงๆค่ะ เป็นตรงที่เป็นบานที่ดอกเขาบานแล้วก็ที่ยังตูมอยู่ก็เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ดอกบานก็จะมีเกสร สีขาว กระจายเต็มไปหมด สวยงามมากค่ะ แล้วนี่ก็เป็นต้นที่อยู่หลังบ้านนะคะต้นใหญ่นะคะต้นนี้ถ้าออกดอกก็คงจะอลังการเหมือนกัน จริงๆแล้วอากาเว่ <coughs> เกือบจะทุกสายพันธุ์นะคะเพื่อนๆค่ะ กว่าที่เขาจะออกดอกเพราะว่าเขามีอายุยาวนานมากนะคะ กว่าที่จะออกดอกใช้เวลานานหลายปีแล้วก็พอออกดอกแล้วเขาก็จะ ต้นแม่ก็จะตายแต่ว่าอากาเว่หางจิ้งจอกฟ็อกเทลอากาเว่สายพันธุ์นี้ Luneeยังไม่แน่ใจว่าเขาออกดอกแล้วเขาจะตายไหมนะคะ เดี๋ยวถ้า เขาตายเหมือนสายพันธุ์อื่นๆก็จะทำคลิปมาเล่าให้ฟังอีกครั้งค่ะ อยู่ในถิ่นของเขาเลยนะคะ ฟ็อกเทลอากาเว่ ต้นเล็กๆต้นเล็กๆเนี่ยค่ะที่เขาแตกออกมาจากลำต้นแม่ของเขา ไม่เคยรดน้ำเลยนะคะปล่อยตามธรรมชาติเลยเขาก็เจริญเติบโตได้นะคะนี่ ต้นเล็กที่ได้มาปลูกก็ปลูกแบบ เป็นกระถางต้นเล็กมาแล้วเขาก็โต ค่อยๆโต แล้วอีกสักพักก็จะ เต็มพื้นที่ตรงนี้นะคะ ความมีเสน่ห์ของเขาน่าปลูกตรงที่ว่า ปลายใบของเขาไม่มีหนามแหลมไม่มีหนามเลยนะคะ แล้วฟอร์มต้นใบของเขาก็สวยงาม น่าปลูกมากๆค่ะ เขียวงามตลอดปี แล้วก็ไม่มีแมลงรบกวนด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูใบที่ปลายยอดของเขา ต้นที่ออกดอกก็แทงออกมาจากปลายยอดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าหลังจากที่เขาออกดอกแล้วต้นที่ออกดอกจะตายไหม คลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ